สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหญิงชาไข่มุกลำเพลิน Official ค่ะ
จุงกระจุงกระสวัสดีแซมไซ
จุงกาจุงกาค่ะพี่น้อง
<laughs> จุงกระมาจุงกะมามีดอกจุงกะเว้ยเนาะ
เออ <laughs> จุงกะจุงกะ
นะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่ฉลอง5,000 sub
แมนค่ะ
ของช่องน้องหญิงชาไข่มุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
3 วัน 5,000 sub ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับ FC น้องหญิงที่ไปกดติดตามให้กับช่องคนเลี้ยงช้างด้วยนะครับ
ค่ะ <laughs>
<laughs> แอมแปะไงคือต้องแอมแปะก่อนไง
เออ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 ได้ขอบคุณจากช่องคนเลี้ยงช้างที่มาติดตามช่องน้องหญิงด้วยนะคะ <laughs>
ครับผมและขอบคุณ FC ที่น่ารักของน้องหญิงนะครับผมฮะที่ไปดูคลิป ตั้งแต่ช่องของคนเลี้ยงช้างยันมาถึงช่องของน้องหญิงชาไข่มุกนะครับแล้วก็ทุกๆเครือข่ายของOfficial
น้องหญิง
นะครับผมแล้วก็ลำเพลิน
แมนค่ะ
Official นะครับ ในเครือข่ายนะครับผมฮะวันนี้มาทำอะไรนี่พามาออกกล้องนี่ทำจะให้เฮ็ดยังนี่
ว่าจะให้สอนร้องเพลงสันเดจักเพลงเนี่ยปัน
เอา โอ้ <laughs> พี่น้องแซมไซ
แซมไซแซมไซค่ะพี่น้องค่ะ
แซมไซ ไม่น่าเชื่อว่าอยากจะร้องเพลงขึ้นนี่แหละเขาเรียกว่าอะไร ถึงพรสวรรค์ไม่มีพรแสวงไม่มีแล้วก็ขยันหาแสวงนะครับผมต้องแสวงหาเอา
แสวงหา จังสิได้พรกลับมา
นะครับถ้าคุณอยากมีพรถ้าคุณอยากมีพรคุณต้องไปซื้อเอาในโลตัสนะครับ พรมาทา
อันนี้แทนแทนแทน มุกไหม
โปรดไว้ให้อะไรมุก
<laughs>
ไว้อะไรมุกจากนาทีหนึ่งครับพี่น้อง ไม่หาแล้วแถมพาเขาซีเรียสอีกโอ้ย
เออบ่ทันเดียวนั่น
เอาบ่
บ่ทัน
เอาถ้าอยากได้พรก็ไปซื้อเอาในโลตัสไงพร
เซเว่นก็ได้เด้ล่ะ
เวทนิ่ง
<laughs>
นะอ๋ออยากให้สอนร้องเพลง
แม่น
เพลงอะไรดีอะเพลงคู่เหรอ
เพลงคู่ก็ได้จักเพลงไง
อันนั้นนั่นเพลงคู่โอ้ยอยาก เพื่อนว่าอยากร้องเพลงคู่ นะครับ มีจุดประสงค์อะไรเปล่าอยากให้สอนร้องเพลงเนี่ย
<coughs> ก็สิมีเล็กน้อยและปานกลาง
<laughs> เล็กน้อยและปานกลาง
มันก็ต้องมีล่ะ
นะครับพี่น้องนะครับอยากจะสอนอยู่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมอาจจะไม่ค่อยเรียกว่าเขาเอ่ยว่าบ่ค่อย สาระอย่างมากมายนะครับแต่การร้องเพลงคือมันต้องมีการผิดพลาดผิดเพี้ยนมากนะครับผม
แม่นค่ะคือ
ในการซ้อมหนึ่งคือไม่เคยร้องใช่ไหม
แม่นค่ะ
คนบ่เคยร้องแล้วก็มาร้องมันจะมีแบบว่า
แม่นค่ะเคยฮ้องแต่เพลงเดียวค่ะแอวลั่นปัดก็เลยอยากลองเพลงช้าเบิ่งว่าอันนั้นมันเพลงเร็ว
ต้องมี อ๋อร้องเพลงซ่า
บ่เคยร้องเลยแอวลั่นปัดน่ะค่ะ
<coughs> อ๋อเดี๋ยวเอาเพลงสังทองลงใจรจนา
<laughs>
<coughs> โอ้รจนา
<coughs>
รจนา
จ้าพี่เงาะ <laughs>
ได้ข่าวว่าเจ้านั่นไปขี่ใส่ทงหน้าผู้ใด <laughs>
อย่าถ้าอันนี้ FC บูลลี่หลายอยู่คือว่าไปคุบกบอยู่ไสพะนะ
เอาบ่ <laughs> รจนาได้ข่าวว่าเจ้ายังไปคุบกบอยู่ทงหน้า
คาสีประงานท้องฟ้า
แล้วเจ้านั่น <laughs> นะครับเพลง สังทองลงใจรจนา
เดี๋ยวกินน้ำก่อน
<coughs> เอาเด้อเริ่มครับผม มางามเท ลานางป่ากะบอ ทอ มีแฟนแล้วบ่ นอน้องรจนา ท่อนผู้หญิงนี่บัดนี้
มันขึ้นมาจั่งใดบัดนี้
เอา อย่ามาปากหวานน้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ เอา <laughs> ไอ้ลองได้ว่าไม่ได้ทมไอ้โอ้ยเนาะเอา ลองตามอย่ามาปากหวานน้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
อย่ามาปะ
<laughs>
โอ๊ย
เอาขึ้นเสียงตามเลย
เดี๋ยว
อย่ามาปากหวาน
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 อย่า
<laughs> เอาในกันมันต้องตั้งใจร้องดิเธอ
ตั้งใจ
<laughs> เอาตาม
เอ
อันนี้จริงจังเลยจริงจังได้นี่
อ
โอ้ย <laughs> เสียงยังเลยอ้ำเลย อย่ามาปากหวานน้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ <laughs>
เดี๋ยวเด้อ
เอาทีละคำก็ได้อย่ามาปากหวานแค่นี้ครับ
อย่ามาปาก มันบ่ได้
โอ้ย ตั้งใจหน่อยสิ
เออ
ตั้งใจหน่อย อย่ามาปากหวาน
อย่ามาปากหวาน
น้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ <laughs> จบเพลงบ่เนาะวันนี้สิได้สอนวันนี้เอา
โอ๊ยมันก็เขินแท้
บ่ อย่ามาปากหวาน
อย่ามาปากหวาน
น้อโอ้ย <laughs> มันก็สิเพี้ยนไปแล้วบัดนี้ โอ้
โอ๊ย
เหลือ
อย่าพาออกไปทั่วเด้อ
อย่ามาปากหวานเอาไหม
อย่ามาปากหวาน
น้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ น้องนั้นมี
น้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
อันนี้ท่อนผู้ชายมีแล้วอายก็บ่ว่าป่ามาอายก็สิเอา ท่อนผู้หญิงต่อบัดนี้ก็ เว้าจังซี่
เว้า จังซี่
ดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป
ดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป โอ้เสียงคือบ่มีแล้วบัดนี้ โอ้ยเอาละมันสักสิเพี้ยนไปไกลแล้วมันมาสู่แอลลันไปคอยดอกเบิ่งส่งเหรอ
เออก็คือคิดว่าอยู่เอ้าก็บอกว่าให้อยากให้พาเฮ็ดเนาะก็ลองเบิ่งถ้าบ่ตั้งใจมันก็สิบ่ได้อิหยังเดะคนเราต้องมีความตั้งใจน้องจงเชื่อพี่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราตั้งใจเฮ็ดมันต้องออกมาดีอย่ามาปากหวาน
เออ พาหนูไปประกวดนักร้องเสียงเพี้ยนเนี่ย I can see you voice
คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยน
เพี้ยน ทันทันทัน
โอ้ยอย่าว่าเถาะอย่าว่าเสียงไหลคือ
อย่ามาปากหวานน้องนั้นมีสามี บ่แม่นว่าบ่ตั้งใจเดะคือเสียงมันบ่ให้อีหลี
อ๋ออ๋อมันต้องร้องเพลงเร็วถ้าเพลงเร็วจั่งซั้นบ่
แม่น เพลงช้ามันก็อาจสิแบบบ่เอื้อนปานนี้ไง
อ๋ออืมๆๆ
เพราะว่าปกติก็แบบมันก็มีเพลงมักบ่มันก็มีอยู่แต่ว่ามัน
อาๆๆๆ อย่ามาปากหวานเอาแค่ท่อนเดียวเนี่ย
อย่ามาปากหวาน
น้องนั้นมีสามีแล้วนะ
น้องนั้นมีสามีแล้ว <laughs>
พี่น้อง
สู้นะ
พี่น้อง
เออ
<laughs>
บ่ไหวพี่น้อง เสียงนึกว่าเป็ดเทพมันบ่ได้
เอา โอ้ย เศร้าสอนซ้ำนี่ก่อนนะครับผมพี่น้อง แรงนี้ไปเจอกันในรายการแมวล่าดีกว่า
แมวล่าดีกว่าค่ะพี่น้องไปเจอกันในแอลลันเวอร์ชันแอลลันปัดเหมือนเดิมค่ะพี่น้องเพลงช้าน้องหญิงคงสิบ่ได้ดอกค่ะ
ครับผม <laughs> นะครับ แมนครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับใครดูแล้วนะครับอย่าลืมนะครับผมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าทีมงานช่องยูทูบเบอร์นะครับผมทางเครือข่ายลำเพลิน Official นะครับฝากกดติดตามช่องของน้อง
น้องหญิงชาไข่มุกลำเพลิน Official คะ
ครับผมฝาก่ช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ด้วยนะครับผมฮะจุงกระออกุลนะครับผม
จุงกาออกกุนเจ้าค่ะ
สำหรับคลิปนี้ไฟเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับวันนี้จุงกระออกุลบ๊ายบายแซมไซเด้อ
แซมซายด้วยค่ะพี่น้อง